ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
สนับสนุนโดยบ้านที่ดิน คอนโด จากแบม
ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้ท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance เรามาอยู่กันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราที่สำคัญนั้นเล่าก็คือเรื่องราวของการบริหารจัดการที่ดูแลคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราใหญ่โตระโหฐานเป็นสัดส่วนนี่แหละค่ะ
มี 11 อำเภอค่ะ
แล้วก็พี่น้องประชาชน
ประมาณ 700,000 กว่า
เนี่ยค่ะแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้รับความสะดวกสบายเพราะว่าที่นี่อาคารใหญ่มากเป็นสัดส่วน
คนค่ะ อาคารใหญ่ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาคารรัฐสภาไม่ว่าจะอะไรทุกอย่างมันโอ้โห
สวยใช่ไหมคะ เพราะว่าท่านนายกอะค่ะ ดูแลความสะอาดเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
อันนี้เลย
ใช่ค่ะ
มาสะดวกสะอาดปลอดภัย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญบริการประทับใจ
ประทับใจแน่ ๆ เลยค่ะท่าน
ผิดระเบียบ
ผิดระเบียบไม่ทำ
ไม่ทำ
สั่งการไม่ถูกให้บอก
ให้บอก
อะไรคลุมเครือปรึกษาหารือกัน เราจะมาปรึกษาหารือกันตั้งแต่นายกปลัดรองปลัดผอกองทุกกองหัวหน้าส่วนราชการ
นะคะถ้าทุจริตแม้แต่นิดเดียว ก็ขอแช่งให้มีอันเป็นไปพูดอย่างนี้หยาบคายแต่ว่าขอให้มี อันเป็นไป
อบจ.ฉะเชิงเทรายินดีต้อนรับค่ะ
การท่านผู้ชมเข้ามาก็เจอรอยยิ้มแล้วก็สวยๆเนี่ยประทับใจ
แล้วส่วนห้องประชาสัมพันธ์ตรงนี้ของเรานะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยบริการอยู่ค่ะ จะมีเวลาคนมาส่งหนังสือรับส่งค่ะ เราสามารถมาติดต่อพี่ๆที่ห้องนี้ได้เลยนะคะ
เพื่อให้ แนวปฏิบัติเนี่ยตรงกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปพบกับท่านนายกคุณพ่อที่มีความเมตตาอารีแล้วก็ที่สำคัญทำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนคนฉะเชิงเทราค่ะ
เช้าเนี่ย7 โมงเช้าต้องเปิดบ้านรับแขกกว่าจะมานี่ก็สาย แล้วมานี่ก็เดี๋ยวรับแขกต้องมีแขกมาพบ ทุกๆวัน แล้วช่วงบ่าย 2-3 โมงก็ต้องออกงาน ส่วนมากออกงานขาวดำ นโยบายสำคัญคือเรื่องการศึกษา
โอ้ครับ
คือผม บอก ยายตรงๆนะครับว่า ผมมีความรู้น้อยมากจบประถมไปที่ 4แล้วก็ศึกษาต่อเรื่อยมาจบไปเรียนกศน.ศึกษาเรื่อยมาจนจบมาถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นผมต้องใส่ใจในการศึกษาไม่ใช่ผมเกเรเกมเรเพราะว่าพ่อแม่ยากจนไม่มีตังเรียนผมคิดเสมอว่า ต้องดูแลการศึกษา
ให้กับเยาวชนคนฉะเชิงเทรา
คนเสาทั้งหมดดูแล พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนว่าถนนคูคลองหนองบึง ถ้าขอมาอยู่อำนาจหน้าที่ให้ตลอด เราใช้น้ำมันปีนเยอะเหลือเกิน เพราะมันฉะเทรามันมีตั้ง ซึ่งเป็นอำเภอที่บอกจีเนี่ยก็ 892 หมู่บ้าน นะครับ มันก็ 93 ตำบลเนี่ยมันก็ ส่วนมากก็เดือดร้อนกันเยอะหมด โรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆในจังหวัดฉะเชิงเทราส่วนมากจะไปเสียภาษีที่กรุงเทพกับสมุทรปราการ
เขาก็มาตั้งอยู่ที่เรามาใช้น้ำใช้ไฟ ขนส่งถนนพังหมด
เนี่ยตรงนี้สิ่งสำคัญผมพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดพูดก็จะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพูดก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยลำบากเนี่ยฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นเมืองที่น่าด่านที่สุดนะครับใกล้กรุงเทพมหานคร นะครับเป็นเมือง EC แล้วฉะเชิงเทราเนี่ยงบประมาณเนี่ยพูดที่ไหนก็อายเขา น้อยกว่าชลบุรีตั้ง5,000ระยองก็ 3,000 กว่าฉะเชิงเทรายังไม่ถึงพันเลย นี่ต้องทำงานเร็วที่สุดเห็นผมนี่แหละเร็วนะครับ
ใช่ มีคนเล่าให้ฟัง
เร็วเร็วเร็วต้องทำให้ประทับใจ
เป้าหมายคือประชาชนเป็นสำคัญค่ะ เราจะต้องทำยังไงที่จะ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนโยบายมาจากผู้บริหาร เราจะนำนโยบายของท่านผู้บริหารมาปฏิบัติเพื่อให้ประชาชนเกิดความผาสุกที่สุดค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะได้รับเกียรติบัตร ITA นะคะผลการประเมินระดับ AA และก็ได้รับเกียรติบัตรผ่านเกณฑ์การประเมินประสิทธิภาพของการปกครองส่วนท้องถิ่น
หัวหน้าฝ่ายงบประมาณค่ะ
อันนี้น่าครบค่ะ ชื่ออะไรครับ
ปิยภาค่ะค่ะก็ท่านนายกพยายามดูแลทุกอำเภออย่างเต็มที่ค่ะให้เสมอภาคกันอำเภอไหนก็คือในเรื่องของดูแลความทุกข์สุขของประชาชนเป็นหลักค่ะความเดือดร้อนของประชาชนต้องมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
พูดถูกใจ
เหมือนว่าท่านให้ความสำคัญกับประชาชนพี่น้องประชาชนนะคะ
ใช่ไหม
ค่ะเป็นอันดับแรก
ค่ะผลงานไม่ออกขนาดนี้นะ
ค่ะค่ะ
ผู้อำนวยการกองช่างครับ
ท่านชื่อ
ว่าที่ร้อยตรีกมลเดชศิริครับ
ว่าที่ร้อยตรีนะคะแต่ว่าที่สำคัญความที่ดีก็คือเข้ามา ดูแลเรื่องกองช่าง
ครับผม
อภิชาติจันหอมครับผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณครับ
มากแล้วท่านต่อไปค่ะ
นาลีเทพสุพรกุลกับหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยว
ก็เรื่องดูแลของขยะมูลฝอยขยะชุมชนในจังหวัดฉะเชิงเทราเราเป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด สามารถที่จะบริหารจัดการขยะที่ตกค้างในจังหวัดแล้วก็สามารถที่จะ ต่อไปในการจัดการ ก็คือ 3R ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและหลังจากนั้นเราก็จะทำรถเป็นเมืองลด คาร์บอนเครดิต ต่อไปในอนาคต
ชื่อปณิสยาสันปานนท์ค่ะผอ.กองคลังค่ะ
อันนี้ดีมากเพราะว่าคลังเราเนี่ยมันจะเยอะหรือน้อยอยู่ที่นี่พอเก็บเข้ามาแล้วต้องเอาไปบริหาร
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ท่าน
ค่ะเวนพิษคงสาครค่ะผอ.กองการเจ้าหน้าที่ค่ะ
อันนี้ต้องดูแลเรื่องกำลังพลของเรา
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข้าออกต้องรู้นะ
ค่ะ
ที่ระเบียบไม่ทำ
สั่งการไม่ถูก
ก็ไม่ให้บอกให้คุยกัน ครับ
อะไร อะไรคลุมเครือ
กลุ่มเครือก็ให้ปรึกษา
นายกท่านคิดสโลแกนได้สวยมากเพราะว่า ระเบียบไม่ทำ สั่งการไม่ถูกให้ถูกเขาบอก มีอะไรจะ เยี่ยม
พอเจอการทำงานของกลุ่มท่านนายกทีมงานท่านนายกแปดริ้วชมใหม่ก็ถือว่าตรงประเด็นกับคนรุ่นใหม่อย่างพวกผม ครับ คือการพัฒนาเห็นชัดเลยครับ
นายกนี่ เป็นมาทั้งหมด18
โอเคค่ะ
ปี18 ย่าง 19 ปีนะ
ค่ะ16 ปีนี่ก็4 สมัยนะ
มัน
ใช่ไหม แล้วก็มีแถมอยู่ช่วงฮะ มีช่วงหนึ่งที่เขาแถมเนี่ย
มีช่วงที่แถมอยู่
เหรอ
ช่วงที่แล้ว
ช่วงที่แล้วนะแถมให้8 ปี
ครับส่วนผมนั้นเป็น
2 สมัย
สมาชิกสภาจังหวัด ตั้งแต่ปี 33แล้วก็มาเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วจนมา
โอ้ เป็นรองนายก
เป็นรองนายกก็เป็นสจมา6 สมัยก็ตก30 ปีครับคือผลงานของท่านก็คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ประชาชนสำคัญที่สุดแล้วก็ ประชาชนต้อง มาก่อนครับคือท่านนายกท่านบอกว่าท่านเนี่ยมาจากเด็กยากจนแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเหมือนทุกท่าน ท่านก็เลยให้การสนับสนุนเรื่องนี้อันมาอันดับหนึ่ง
ก่อนที่จะไปถึงประชาชนเนี่ยนะฮะอย่างสถานศึกษาเงี้ย ท่านก็อุดหนุนงบประมาณผ่านไปทาง หน่วยงานที่ดูแลทางการศึกษา อย่างเช่นสพทอะไรประมาณนี้ ทางสพทก็จะลงไปในทางโรงเรียน นะครับ อันนี้เป็นทางอ้อม ทางอ้อมอีกทางหนึ่งก็คือเรื่องของการสาธารณสุข นี่คือการบริหารงานแบบทางอ้อม แต่โดยใช้งบประมาณที่มีแค่นี้ แต่ก็ถึง สิ่งที่ท่านยึดอย่างหนึ่งครับคือ ทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการในทุกๆด้านนะคือ ครองตน ครองคน ครองงาน ตามมาที่สุดคือได้ครองใจชาวบ้าน
นี่สำคัญเลยเนี่ย
ใช่
ไปอยู่หลายสมัยนะ
เกือบ20 ปี
เพราะฉะนั้นมาฉะเชิงเทราต้องมีมะม่วง
มะม่วง
symbol เลยสัญลักษณ์เลย
กับมะพร้าวใช่ครับ
แล้วก็คือมะพร้าว
ครับที่อื่นมะม่วงที่อื่นนี่นะบางทีที่บอกราคาตกต่ำใช่ไหมฮะ มะม่วงที่คลองเขื่อนนะฮะผมเป็นสจที่นู่นจะใช้อำนาจขอซื้อมะม่วงสวนนี้หน่อยสวนดังไงฮะผมยังไม่ได้กินเลยเพราะต้องจองข้ามปีฮะ หมดตลอดฮะ
อย่างบางพื้นที่บางน้ำเปรี้ยวก็จะมีข้าว อย่างบางค้าเนี่ยก็จะมีมะม่วง มะพร้าว น้ำตาลสด ใช่ไหมครับ อย่างพนมเนี่ยก็จะมี เขาเรียกอะไรขนมกุ้ยช่ายอะไรพวกนี้ครับอย่างแปลงยาวนี่ก็จะมีขนุน
เพราะฉะนั้นมาฉะเชิงเทราอย่าผ่านไม่ใช่ไปชลบุรีไม่ใช่ผ่านไปปราจีนไปอะไรที่นี่เรามีของดีเยอะ
มีครบครับแค่ระวังอย่างเดียวอย่าเป็นเบาหวานแล้วกันครับเวลาเข้ามาเพราะทานเยอะเกินไป
ฉะเชิงเทรานั้นจะเห็นว่าสะอาดแล้วก็ทันสมัยทั้งสนามทั้งลู่วิ่งทั้งกีฬาในร่มเหมาะสำหรับที่ในการที่จะแข่งขันกีฬาต่างๆ
พบกับรายการท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance ทุกวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที ท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน ผู้สูงวัยสุขภาพดี ชมรมพุทธรักษานะครับอบจ.ฉะเชิงเทราค่ะที่เดียวเห็นเนี่ยค่ะใหญ่ท่านนายกบอกว่าต้องออกมาร่ายรำกับการที่เราทำกิจกรรมดีๆกับผู้สูงวัยนี่แหละค่ะอันนี้ฝีมือจาก
ฝีมือจากเด็กๆจากชมรมผู้ปกครองอุดรออทิสติกจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
แล้วหนูเป็น ออทิสติกด้วยไหม
ใช่ครับเป็นคนแรกครับ
แล้วทำเป็นไหมลูก
ทำเป็นอยู่ครับ
ชื่อน้องอะไร
ชื่อนายภูมิพัฒน์ห้วยกันทองชื่อเล่นชื่อภูมิครับอายุ 19 ปีครับ
โอ้โห แล้วหนูทำอะไรได้บ้างลูก
ยังอยู่กำลัง
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ยังทำเป็นกระเป๋าผ้านะครับแล้วก็มีพวกพวงกุญแจแล้วก็มี ตะกร้านะครับ จัดสรรนะครับ
จากชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ที่เหลือใช้แล้วกับมีประโยชน์อย่างมากเลยเนี่ย
รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะที่ว่าอบจ.ฉะเชิงเทราเนี่ยค่ะให้การสนับสนุนนะคะกลุ่มบุคคลเหล่านี้ค่ะกลุ่มออทิสติกหรือว่ากลุ่มผู้ปกครองให้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้ค่ะ
สนับสนุนของผู้สูงอายุทุกๆอย่างเลยเนี่ย
นี่ท่านผู้ชมผู้สูงวัยนอกจากทำกิจกรรมร้องรำทำเต้นได้ออกกำลังกายแล้วก็ทำสุขภาพดีแล้วยังทำอะไรไหม
มีกรอบค่ะ
ทำมีกรอบที่เขาบอกว่าประสบการณ์มันจะสร้างงานแล้วก็สร้างรายได้และทำให้ครอบครัวมีรายได้สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราใช่ไหมท่าน
ใช่ครับถูกต้อง
ทุกอย่างนี่
ทุกอย่างนี่
ถึงงบประมาณน้อยแต่ว่าทำได้ประโยชน์เยอะ
ทำได้ประโยชน์เยอะได้ผลนะครับเพราะทุกอย่างนี้คือ เป็นแรงบันดาลใจจากพี่น้องประชาชนที่มันดำเนินการทำอยู่
เขามีประสบการณ์อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นสนับสนุนจาก
องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ค่ะท่านผู้ชม
ท่านกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
อันนี้ของกลุ่มสตรีค่ะ
กลุ่มสตรี
ค่ะ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
จังหวัดฉะเชิงเทราได้งบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เอ๊ะทำไมแกอยู่หลายกลุ่มเดี๋ยวจะทำขนมเยอะๆอยู่นี่คนอื่นพูดไม่เป็นเลย
เป็นหัวหน้า
หัวหน้าเหรอ
ค่ะอาจารย์แม่ค่ะ
อาจารย์แม่
ค่ะ
ก็คือต้องช่วยสอนเขาด้วย
ใช่ก็สอนของผู้สูงอายุกับสตรีแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสค่ะสร้างอาชีพให้กับจังหวัดฉะเชิงเทราเราได้หลายอำเภอเลยค่ะ
ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะปูชนียบุคคลที่เราต้องรักษาสืบทอดต่อยอดกันไว้อายุ 60 กว่าแต่ที่สำคัญมีอะไรที่มากกว่าก็คือการที่เป็นจิตอาสาในการที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนในจังหวัดฉะเชิงเทราสิ่งสำคัญนั้นเล่านี่คือสุดใจ แม่ครูของเราขอบคุณค่ะ นี่คือความสามารถของเยาวชนคนจังหวัดฉะเชิงเทราและก็ที่งานองค์การบริหารจังหวัดฉะเชิงเทราได้สนับสนุน
ในเรื่องโครงการที่จะพานักเรียนไปแข่งขันที่ระดับจังหวัดระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศค่ะ นักเรียนได้ระดับประเทศมาแล้วค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด
สนับสนุนค่ะ
แล้วก็ได้เห็นความสำคัญของเยาวชน
มีแนวคิดมาจากตำนานของหนูมุสิกะซึ่งเป็นพาหนะของพระพิฆเนศโดยอ้างอิงมาจากตำนานของพระพิฆเนศ ขอบคุณค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราได้สนับสนุนพวกเขาเหล่านี้เยาวชนเหล่านี้ได้รางวัลระดับทั้งจังหวัดและประเทศ โอ้น่ารักมากเด็กแค่10 ขวบนะคะ จนเด็ก15น่ารักจริง นี่คือต้องขอบคุณครูบาอาจารย์นะคะ ติดต่อที่เบอร์อะไรนะ ติดต่อการแสดง
0899363133 ค่ะ
หรือว่าที่อบจ.ก็ได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ พระเพเนตนี่ท่านผู้ชม นี่คือความสวยงามจินตนาการ นะคะที่เด็กๆเข้ามา เพราะฉะนั้นมาฉะเชิงเทรานะคะหรือว่าอยากได้การแสดงเบอร์ที่เราขึ้นนี่แหละค่ะ ให้เห็นว่าส่งเสริมให้คุณน้องคุณหนูซึ่งตั้งใจซ้อมแล้วก็มีรายได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาทำด้วยใจของเขานี่คือความน่ารักของเยาวชนนะคะเนี่ยค่ะ อยู่ในก้อนเมฆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่หนูตัวน้อยๆนี่คือเยาวชนคนฉะเชิงเทรานะคะแล้วก็โรงเรียนดีๆสัมปทวนนะคะผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะที่อยากจะได้การแสดงเหล่านี้นี่คือการส่งเสริมเพื่อให้เด็กๆนั้นมีทักษะมีความชำนาญได้หลายที่ก็จะมีความชำนาญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่เราจะต้องสนับสนุนขอบคุณกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราที่สำคัญนั่นเล่านี่เยาวชนคนของชาติสิ่งที่เด็ดขาดก็คือเขากล้าแสดงออกค่ะ
ทุกกระบวนความทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนายกก็ดี ฝ่ายบริหารสมาชิกอบจ.หรือเจ้าที่ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย เราเหมือนกับเป็นองคาพยพ ที่ร่วมมันขับเคลื่อนนะครับร่วมมันขับเคลื่อนให้นโยบายของท่านนายกทั้ง6ด้านใหญ่ๆ ขับเคลื่อนไปด้วยกัน คือมีเป้าหมายอยู่ที่พี่น้องประชาชนเพราะท่านนายกท่านพูดเสมอว่าประชาชนคือเจ้านาย ถามว่าทำไมท่านถึงพูดอย่างนี้ประชาชนคือเจ้านาย ท่านบอกว่าถ้าไม่มีประชาชนท่านก็ไม่มีโอกาสที่มายืนเป็นผู้บริหารของอบจ.สูงสุดเพราะฉะนั้นท่านพูดเสมอว่าประชาชนคือเจ้านายของท่าน
ท่านประธานท่านผอ.ท่านสจ.นะคะคนละพันคนละพันชนคนจังหวัดฉะเชิงเทราโดยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา
ประชาชนคือเจ้านายประชาชนคือเจ้านายประชาชนคือเจ้านายเยี่ยม
ให้กำลังใจแล้วก็จะมาถ่ายทำของดีของเด่น จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ไปอวด ชาวบ้านนะครับ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศครับ
ก็ขอขอบคุณท่านนายกบุญชูนะครับท่านที่ให้เกียรติมา
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนเยี่ยม
ความเชื่อเรื่องอะไรนี่ก็เป็น คนไทยเราก็ผูกพันอยู่แล้วนะครับ ยิ่งวัดมาสร้างมาทำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ อย่างน้อยนะครับ มันก็เกิดความสบายใจ
ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยนะฮะ มาเที่ยวในประเทศไทย แล้วก็ชุมชนของเราก็จะมีชาวบ้านเอาสินค้าทางการเกษตรมาขายนะโดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมนะพืชผักอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากมายขนมจากนะของขึ้นชื่อของแปดริ้วหลายๆอย่างก็มาขายอยู่ที่นี่
นี่ค่ะวันศุกร์คนในขนาดนี้ ปกติวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเดินไหลชนกันเลยฮะ
ไปทั่วประเทศปลอดภัยปลอดภัยพี่หนู สาธุ
วิหารของหลวงพ่อโสธรครับผม
โสธร เพราะว่าตอนนี้ทางนู้นก็ทนุบำรุงอยู่ใช่ไหม
ครับ
กำลังปฏิสังขรณ์องค์พระ ที่อยู่บนแท่นพระทั้งหมด 17 รูป 17 องค์ ถ้าท่านผ่านมาในขณะนี้ก็อาจจะเห็น องค์หลวงพ่อโสธรนั้นองค์ดำ เพราะว่าเรากำลังลงรัก และเป็นช่วงขั้นตอนที่กำลัง บ่มรักหรือพักรัก เพื่อที่จะให้รักที่เราลงรักไปนั้นแห้งสนิทดี ก็จะได้ดำเนินขั้นตอนต่อไป คือขั้นตอนในการปิดทอง
อีกกี่สิบปีถึงจะได้เห็นอย่างนี้นะคะ
การลงรักนี่ก็ประมาณ 3-40 ปีครั้ง นะ 3-40 ปีครั้ง เรามาครั้งนี้เห็นเป็นองค์ดำก็ถือว่า โชคดีนะครับ
มันเป็นมิติใหม่ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่องค์หลวงพ่อพระโสธร ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ตอนนี้อยู่ในช่วงของบ่มรัก และอีกไม่นานก็จะมีการลงรักปิดทอง แต่อย่างไรก็ตามทางวัดเองก็ยังเปิดนะครับเปิดให้กับพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศได้มากราบ เพื่อความเป็นสิริมงคล
เฉือนปัน ปันโอ้ท่านผู้ชมสวยด้วย อันนี้มะพร้าวน้ำหอมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
พันธุ์ของอะไร
ของบางคาครับอำเภอบางคาอำเภอบางคาเลย
นอกจากจะมีมะม่วงอดีก็ยังมีมะพร้าว
ครับ
ที่นี่คือ signature เลย
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของจังหวัดเราเลย
ครับผม
ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดส่งเสริมไหม
ส่งเสริมครับ
คุณพ่อชื่ออะไรนะ
ธีรวัฒน์ครับผม
ธีรวัฒน์
ครับผม
ก็ไม่รู้จะมีทำอาชีพอะไรเพราะมีที่อ่ะ40 ไร่ครับ
40 ไร่เลยปลูกมะพร้าวบ้างปลูกผสมผสานบ้าง
ครับผมทั้งมะม่วงด้วยครับ
บาง
ที่นี่หวานหวานค่ะหวานมาก
สวนบุญอะไรนะ
บุญสว่างครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยค่ะนี่คือการที่เขาคัดอันนี้ค่ะดิฉันเปิดให้ดูแล้วเนื้อกำลังอ่อนพอดิบพอดี
ครับแต่พอสูงถึงระดับหนึ่งเนี่ยผลผลิตมันจะน้อยแล้วครับแล้วเราก็ต้องแซมเพิ่ม แล้วก็ต้องตัดต้นเก่าทิ้งออกไปครับผม
อ๋อถ้าสูงแล้วไม่ดี
ครับผมผลผลิตมันจะน้อย
เดี๋ยวไม่ยืนได้
หลุดเฟรมหลุดเฟรม
คือมะม่วงเนี่ยครับมันเป็นฤดูกาล5 เดือนเนี่ยกว่าเราจะได้ผลผลิตและได้รายได้เราแต่มะพร้าวเนี่ยเราได้รายได้ทุกเดือน ครับผมก็จะเอามาใช้จ่ายในครอบครัวได้
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ว่าปลูกเยอะนะ
ครับผม
ถ้าปลูกผสมผสานยิ่งเยอะกว่านี้ยิ่งมีผลผลิตอีก
ครับผม
เตี้ยอะไรเตี้ยเนี่ยดินนี่ก็ได้ด้วย
ครับผม
เราไม่ทำ
ครับ
เราทำที่มันได้ประโยชน์มากกว่าแล้วก็ได้รายได้มากกว่า
ใช่ครับ
คนเราชนะด้วยความคิดอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อธีรวัฒน์บอกว่าตอนแรกปลูกมะม่วงก่อนที่เหลือเนี่ยข้างตลิ่งสองข้างเนี่ยสองของร่องเนี่ยก็ปลูกเพื่ออะไรไหมเพื่อให้น้ำไหลเพื่อเป็นช่องน้ำเนี่ยแต่ขณะเดียวก็ปลูกมะพร้าวด้วยใครจะคิดว่านี่กี่ปีเนี่ยพอรู้ไหม
ต้นมะพร้าวต้นนี้ประมาณ 3-4 ปีครับผม
3-4 ปี
ครับผม
มะม่วงอ่ะ
มะม่วงสักประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
พบกับรายการท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance ทุกวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที ท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance สนับสนุนโดยโต๊ะจีนมาลียินดีรับใช้ทั่วราชอาณาจักร 044 461 938 โต๊ะจีนมาลีนครราชสีมา
ท่านผู้ชมที่เก็บน้ำเนี่ยค่ะ submerse ต่างๆแทงน้ำที่อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะที่ทำการเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ค่ะในพื้นที่แห่งเนี้ยเมื่อก่อนนี้ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้เข้ามาทำเพื่อที่จะปล่อยน้ำประปาหมู่บ้านแต่ทุกวันนี้ไม่ได้ใช้มาตั้งแต่ปี 45 จนบัดนี้ค่ะปี 2566 แล้วก็อยากจะขอคืนพื้นที่เนี่ย
อยากจะให้เขารื้อตรงนี้ออกครับเพราะว่าพื้นที่วัดมัน
แคบ
คับแคบครับ
ขอพื้นที่คืนจะสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
ใช่ไหม
ขอด้วยนะคะขอคืนด้วยนะคะขอพื้นที่ด้วยนะคะสาธุ
ธรณีสงฆ์มันน้อย
มันน้อยบ่ท่านผู้ชมไม่ใช่จะพี่น้องปู่ย่าตายายรวมทั้งครูบาอาจารย์แล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้าหมูเองก็เดือดร้อน วันนี้น้ำตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ เพราะว่าเราใช้ประปาต้องกราบขอบคุณที่อนุเคราะห์มาสมัยโบราณตั้งแต่ 2541 แต่ตอนนี้ปี 2566 นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย 21 ปี แต่วันนี้เราขอคืนพื้นที่เพื่อจะมาทำศาลาเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำศาสนกิจของสงฆ์หมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านทอนน้อย วัดโนนศิลา
ตำบล
บ้านคอ
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
ขอนแก่น
ขอคืนพื้นที่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยกระทรวงสาธารณสุขช่วยหน่อยนะ ไฟคนรักปทุมครั้งที่2นะคะที่ตลาด จัมโบ้ที่คลอง3ธัญบุรีวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเทศบาลนครรังสิต อบต.คลอง3วันนี้จะเห็นว่าวันนี้ทุกฝ่ายนะคะร่วมกันจัดเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนคนปทุมธานี
พี่น้องชาวปทุมให้ความสนใจอย่างมากมันก็เลยมีครั้งที่2แต่ถ้าเสียงตอบรับดีพี่น้องรู้จักปทุมธานีมีการท่องเที่ยวเศรษฐกิจเข้ามาดี อาจจะมีครั้งที่3ไม่ใช่รายการนี้รายการเดียวแต่6 ถึง 11เนี่ยจะมีสนุกเกอร์ระดับโลก นะซึ่ง6แดง ปทุมธานี Six Red World Championship นำโดยลอนนี่ออสซิลิแวน
ไทยไฟครั้งที่2ของคนรักปทุมครับที่ตลาดจัมโบ้คลอง3ครับไทยไฟได้เห็นความสำคัญแล้วก็6แดงชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งได้เห็นความสำคัญของจังหวัดปทุมธานีของเรา
และขอบคุณนครรังสิตอบจ.ครับเอามาจัดที่นี่ขอให้มาจัดบ่อยๆนะครับ
เศรษฐกิจย่ำแย่ ต้องการ สิ่งที่จะลวงใจ ทำให้มีความสุข
ดีใจมากเลยค่ะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ไทยไฟครั้งที่2ปทุมธานีครับ
ไม่มาไม่ได้
คิดว่าน่าจะมีครั้งที่3นะ
ต้องมีสิ
คนเยอะมากนะครับคนให้ความสนใจนะครับ
ก็ 6-11 มีนานี้นะคะเราก็จะจัดสนุกเกอร์นะคะและมีถ้วยพระราชทานนะคะ
เราจะเป็นประเพณีของชาวปทุมเลยมั้งไฟเนี่ย
ได้มาส่งเสริมการท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นเพศใดวัยใดตัวน้อยๆแค่ฉันก็มาเชียร์กันวันนี้ไทยไฟปทุมธานีครั้งที่2บอกเลยว่ามันแน่นอนค่ะสังเกตดูเนี่ยท่านผู้ชม
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน